ครับ นะฮะขออนุญาตนะครับที่ทีมงานขอไมค์ให้กับผู้บริหารและก็พี่อุ๊งอิ๊งด้วยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับอันนี้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับตอนนี้เนาะวันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะครับที่ท่านให้เกียรตินะครับมาร่วมชมการแสดงหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับในสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวพี่ทีมงานขอไมค์หน่อยนะครับขอไมค์บนเวทีหน่อยนะครับนะฮะเดี๋ยวจะให้พ่อเอกนะครับแล้วก็พ่อเปียได้กล่าวในสักนิดนึงแล้วก็พี่อุ๊งอิ๊งได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชนที่เกียรติมาร่วมงานนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีสุนิศักดิ์พลล้ำพระเอกยอดกตัญญูผู้พี่ให้เกียรติกล่าวต้อนรับพี่น้องประชาชนและก็นะครับสสจากท่านพรรคเพื่อไทยนะฮะตลอดจนพี่อุ๊งอิ๊งครับวันนี้ให้เกียรติกับระเบียบวาทะศิลป์ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพ่อเปียขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ
ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านนะครับท่านอุ๋งนะครับพรรคเพื่อไทยและสสทุกท่านที่ให้เกียรตินะครับจัดงานระดับประเทศนะครับซอฟต์พาวเวอร์ฮักก้าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยต่อยอดให้โดยเฉพาะศิลปินอีสานนะครับผมที่ไม่เคยมาเล่นฮอลล์ใหญ่อย่างนี้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากศิลปินพื้นบ้านระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะครับ
เชิญพ่อเอ๊ะเลยครับ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับท่าน นายกนะครับขอบคุณคุณอิงแล้วก็ ท่านสสทุกท่านนะครับผมที่ให้โอกาสกับระเบียบวาทศิลป์นะครับที่ได้นำพาคำว่าศิลปะวัฒนธรรมอีสานนั่นก็คือหมอลำนะครับขึ้นมาแสดงใน สถานที่อันทรงเกียรติและก็เป็นสถานที่ที่หมอลำหลายๆวงหลายๆคณะใฝ่ฝันอยากนำพาศิลปะวัฒนธรรมมาเผยแพร่ตรงสถานที่แห่งนี้วันนี้ต้องขอบคุณครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับหมอลำระเบียบวาทศิลป์และคงจะอีกหลายๆคณะครับที่จะตามมาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบินนะครับผม
ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับพี่อุ๊งอิ๊งนะครับได้พบกับพี่น้องประชาชนเชิญครับ
ก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าขอขอบคุณทางระเบียบวาทะศิลป์มากกว่านะคะ ที่ให้เกียรติทางคณะซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ทำให้แฟนคลับมากันมากมายขนาดนี้ในวันนี้ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะแค่ดูเพียงเริ่มต้นนะคะ ก็รู้แล้วว่านำมากับความสนุกนะคะ แล้วก็เสียงของความสดใสด้วยการแสดงของน้องๆทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Hakka Splash นะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูวันนี้เสร็จถ้ามีเวลาก็เชิญชมบูธต่างๆได้เลยนะคะทุกที่ก็ตั้งใจจัดอย่างดีค่ะ แล้วก็เผื่อมีอะไรที่สามารถต่อยอดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้ในอนาคตทางรัฐบาลก็ขอสนับสนุนอย่างเต็มที่การนี้ก็ขอขอบคุณทางคุณด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอิงครั บผมกับทีมสสจากพรรคเพื่อไทยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับไว้เป็นที่ระลึกนะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกช่องนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ที่เกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับกับระเบียบวาทศิลป์ในการร่วมงานนะครับซอฟต์พาวเวอร์นะครับพลังจากวัฒนธรรมของเรานะครับในการร่วมนำศิลปวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานด้านหมอลำนะครับวันนี้บนเวทีนะครับศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนะครับสสจากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับคุณนุ้งอิงพร้อมกับนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จากระเบียบวาทศิลป์ครับวันนี้ท่านได้เกียรติเป็นอย่างยิ่งนะฮะและขอบคุณนะเสียงปรบมือกับทีมศิลปินจากระเบียบวาทศิลป์ครับเอาล่ะการแสดงความสุขความบันเทิงของเรายังไม่จบเพียงแค่นี้เดี๋ยวน้องลีน่าอยู่ต่อกับเรานะครับบนเวทีในสำหรับช่วงนี้นะเดี๋ยวพี่ทีมงานขอไมค์หน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้กับทีมงานนะได้ลงพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่เดี๋ยวเราก็จะนะฮะมอบความสุขกันต่อนะฮะ นะฮะเดี๋ยวเราก็จะสนุกสนานกันต่อบนเวทีนะครับอันนี้ศิลปินคนใหม่ฝากสู่อ้อมใจพี่น้องแฟนๆครับลูกครึ่งสาวไทยเยอรมันนะฮะสาวงามจากยโสธรพี่น้องยโสยใส่น้อง ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับพี่น้องแฟนๆ FC ทุกท่านนะครับฝากไว้ที่นางน้องลีน่าชนิสาระเบียบวาทศิลป์นะฮะเอาละครับความสุขความบันเทิงในช่วงนี้มอบให้กับพี่น้องแฟนๆกันต่อกับน้องลีน่าลืมพูดเสียง
ส่วนวันผู้ชายหน้า เรื่องเมียอยู่ฝั่งอายบ่ได้มานำ ผู้บ่าว